สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปตะลุยกิลเลดกับบอสตัวใหม่กันนะครับอ่ามีน้องๆเนี่ยขอให้ทำคลิปตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับว่ากิลเลดมีบอสตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับอ่าซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นบอสกิลเลดตัวเดิมนะครับที่อ่าระบบเก่านะครับแต่พอเป็นกิลเลดระบบใหม่ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีบ้านแล้วไงมันจะเป็นตัวกิลเลดที่แจ้งเข้ามานะครับว่าจะตีตัวไหนนะครับอ่าซึ่งเราสามารถกดดูที่สัปดาห์ถัดไปได้นะครับว่ามันจะเป็นตัวไหนอันนี้ก็จะวนๆอยู่นะอ่าซึ่งนะครับมันก็จะต้องใช้เวลาอัปเดตกันนิดนึงนะครับการที่จะเห็นบอสกิลเลดตัวใหม่ๆเลยที่เรายังไม่เคยเห็นเนี่ยมีปีหน้าอย่างแน่นอนนะคือในปีนี้เนี่ยเต็มที่อาจจะได้เห็นถึงแค่บ้านฟาโรห์อันนี้ต้องรอติดตามนะครับคือเนื่องจากว่าตัวผู้พิทักษ์เนี่ยเดิมมันมีร่างเดียวใช่ไหมอ่าแต่พอเป็นระบบใหม่ปุ๊บนะครับเมื่อตีถึงเลเวลสามสิบก็จะเป็นร่างที่สองครับตีถึงเลเวลหกสิบก็จะเป็นร่างที่สาม skill ก็จะมีสาม skill ฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการออกแบบการพัฒนาอยู่นะครับมันก็เลยต้องใช้เวลากันสักนิดหนึ่งนะครับเอานี้เดี๋ยวมาตีบ้านปิโก้บ้านเดียวก่อนอ่าเพราะว่ามีน้องๆหลายคนถามเข้ามาเรื่องของการใช้ buff สะท้อน damage นะครับว่ามันใช้ได้ไหมกับปิโก้นี่ใช้ได้นะกับคอนดอร์นี่เหมือนจะไม่ได้นะครับอันนี้ลองคอมเมนต์มานิดนึงนะผมยังไม่ได้ทดสอบอะไรมากมายนะครับสัปดาห์นี้ก็ตีแบบผ่านๆนะครับอาปิโก้ครับ skill หนึ่งเนี่ย สะท้อนไม่ได้ครับเป็น skill buff อ่า buff ความเร็วในการโจมตีนะครับส่วน skill สองพายุมีดครับอันนี้เป็น damage อ่าสามารถสะท้อนได้นะครับส่วน skill สามนะครับสร้างเอฟเฟกต์ก็เป็น buff นะก็จะสะท้อนได้แค่ skill เดียวก็คือพายุมีดนะครับอ่ะส่วนเรื่องของการอัปเดตมีคนแอบถามเข้ามาว่าตัวเกมจะอัปเดตอะไรนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่รู้นะครับจริงๆผมบอกก่อนหน้านี้นานมากอยู่เหมือนกันนะว่าครึ่งปีหลังคือผมจะเห็นการเห็นข้อมูลเบื้องลึกอะว่าเขามีการอัปเดตอะไรแต่เราไม่รู้นะรู้แค่ว่ามีการอัปเดตแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับบวกกับได้ข้อมูลพิเศษมานะครับว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับถ้าทันนะจะได้เห็นการอัปเดตอะไรแปลกใหม่ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นของเก่าเอามาทำใหม่อันนี้ไม่รู้นะอาจจะเห็นสัก หนึ่งถึงสอง อย่างคืออย่างน้อยเนี่ยน่าจะได้เห็นกันสักหนึ่งอย่างนะอันนี้รอติดตามดูนะครับว่าการอัปเดตของปีนี้เนี่ยจะมีอะไรให้เราเห็นนะครับส่วนกลางเดือนนี้ก็คิดว่าอันนี้ยังยังไม่รู้ข้อมูลนะคิดว่าน่าจะต้องมี Ranger ธาตุมืดมานะครับหรืออาจจะมีการอัปเดตพิเศษมาในกลางเดือนนี้ก็ได้นะครับถ้าทันนะอันนี้รอติดตามดูแล้วกันนะครับอาฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบเกม Line Rangers นะครับอยู่กันยาวๆกับ TKrangers แน่นอนนะครับเอานี้เดี๋ยวตีกันแบบสะท้อน damage กับปิโก้บ้านเดียวก่อนนะ อ่าในส่วนของ skill นะครับสะท้อน damage ครับคือมีน้องบางคนถามเข้ามาว่าอ่าบางตัวเนี่ยคืออย่างคิริวเนี่ยจะไม่มีเขียนบางคนก็สงสัยว่ามัน buff สะท้อนได้ไหมคือบางตัวมันแปลกประหลาดมากๆนะครับคือมี skill อยู่แต่ไม่เขียนนะครับแต่มันไปอยู่ในข้อมูลเชิงลึกนะครับอ่าบอกว่ามีสะท้อน damage ซึ่งตัวนี้มีสะท้อนนะส่วนการเขียนนะครับ อ่ามันเขียนไม่เหมือนกันนะอย่างบางตัวก็เขียนว่าสะท้อนความเสียหายอ่าสะท้อนทักษะสะท้อน damage คืน damage นะครับคือมันเป็นเรื่องของการแปลภาษาที่ต่างยุคต่างสมัยกันนะครับอ่าผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นคืน damage กับสะท้อน damage เป็น skill เดียวกันเหมือนกันนะครับแปลคนละยุคคนละสมัยเนี่ยมันก็เลยจับแปลกๆนิดนึงนะครับอย่างหลบ skill หลบทักษะหลบหลีก skill หลบหลีกทักษะเหมือนกันหมดนะอ่ามันเป็นเรื่องของการแปลภาษาเฉยๆนะครับ กับอีกอันนึงที่เถียงกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับว่ายกเลิกอมตะกับยกเลิกภาวะอมตะเหมือนกันไหมตอบคือเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันมีการแยกออกไปนะครับว่าเป็นการล้างอมตะแบบล้างครั้งเดียวไปเลยนะครับกับล้างแบบมีระยะเวลาตามวินาทีนะครับจะคล้ายๆเหมือนฮิวเลือดนี่แหละฮิวเลือดครั้งเดียวเลยนะครับพึบขึ้นมาเลยกับฮิวเลือดแบบวินาทีนะครับฉะนั้นเนี่ยยกเลิกอมตะกับยกเลิกภาวะอมตะเหมือนกันนะครับอันจริงมีอีกนะที่มันแบบเขียนไม่เหมือนกันแต่เป็น skill เดียวกันนะครับ อ่ะตัวสะท้อนผมใช้เป็นคิริวนะครับบราวตัวตลกนะครับแล้วก็ฟิชูฟิชูนี่จริงๆใช้ดีนะตัวที่เปิดได้นะครับที่มี buff สะท้อนนะ อ่าเอาตัวที่เปิดได้ก่อนแล้วกันนะเตียวหุยบราวเทพซุดฟิชูบราวตัวตลกอ่าใครมีก็นำมาใช้ได้เลยนะครับถามว่าทำไมต้องใช้กับ ranger ตัวเล็กๆนะครับคือหลักการสะท้อนเนี่ยเมื่อมีตัวย่อยๆได้รับ buff เนี่ยอ่าพอมันโดนตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะสะท้อนคืนอย่างรุนแรงนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวรับ buff ต้องเยอะสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวตีกันให้ดู สี่ ไอ ดี นะครับ ที่บ้านปิโก้นะครับ อ่าผมเล่นแบบกด auto เลยนะ เพราะว่าทำคลิปนี่ส่วนใหญ่จะแบบว่าบางคนนี่แบบ ทำไมดูแบบขัดใจตลอดอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีมันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ buff รูปโล่นะครับ buff รูปตัวเลขห้านะครับอ่า รูปโล่นี่มาจากฟิชชูนะครับรูปหมัดมาจากคีริวนะครับ อ่ารูปเลขห้านะครับมาจากบราวตัวตลกนะครับซึ่ง skill เดียวเท่านั้นอ่ะต้องรอดูนะ มันจะเป็น skill พายุมีดนะครับ ซึ่งถ้า ตีไม่โดนไม่โดน buff ก็อันนี้เป็นการตีธรรมดานะคือบอสตีธรรมดานะครับเละอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหถ้าเป็นเวลหนึ่งถึงเวลสามสิบเนี่ยอันนี้จะตีง่ายหน่อยจัดทีม damage ธรรมดาเลยนะครับเวลหนึ่งถึงเวลสามสิบตีง่ายเลยครับแต่พอเป็นเวลสามสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มตียากขึ้นมานิดนึงอ่าสำหรับคนที่ นี่นี่ตีเดียวแตกเห็นไหมอ่าทำไมผมถึงใช้ตัวย่อยๆนะครับคือบางทีนี่ผมใช้สองทีมเลยนะแต่หลังๆนี่ขี้เกียจครับคือจัดทีมเดียวอันนี้สะท้อนทีเดียวแตกเลยนะ เอ้ยมีคนตีก่อนแล้วนี่ เมื่อกี้มันขึ้นเป็นแค่ สี่สิบสองจุดแปด เปอร์นะครับ นี่เห็นไหมสะท้อนไปทีเนี่ยสี่สิบสาม เปอร์ครับทีเดียวเลยครับอ่ายิ่งถ้าเกิดมีตัวย่อยๆได้รับ buff นี่เห็นป่ะสองทีแตกเลยครับอ่าอันนี้เป็นหลักการ buff สะท้อน damage นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่าเล่นให้ดูกันสี่ ไอ ดี นะครับก็จะดูการสะท้อนจัดทีมสะท้อนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มาดู buff สะท้อนของทีม ไอ ดี สาม นะครับซึ่งเหมือนกับ ไอ ดี หลักเลยนะครับอ่าแต่ว่าตัวของบราวตัวตลกไม่ max ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับคือมันต้องใช้จังหวะอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะตี damage นะครับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับนี่โอ้โหทีเดียวหนักไหมอันนี้เกือบจะเวลเก้าสิบเก้านะครับมันก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างจะสูงนะ อ่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าสมมุติว่ามันตีไม่เข้ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่ตีไม่เข้าเนี่ยก็ล้างแอป คิว แอป ใช้วิธีการ คิว แอป ก็คือออกเกมไปเลยนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ทำแล้วนะครับเนื่องจากว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นมากนักนะครับ ก็เลยไม่รู้เพราะว่าเห็นมีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าดาบมันหายนะครับซึ่งก็ไม่แน่นะอาจจะทำไม่ได้แล้วก็ได้นะ นี่ครับสะท้อนทีนึงเนี่ยเป็นไงหนักนะครับ อ่าเพียงแต่ว่ามันจะสะท้อนได้เพียงแค่บอสบางตัวครับคือแต่ละเซตเนี่ยมันจะเหมือนสะท้อนได้หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวจะสะท้อนไม่ได้นะบางตัวจะมีล้างอมตะไอ้ล้าง buff บางตัวจะมีล้าง buff นะครับเพราะว่าสะท้อนถือว่าเป็น buff ดีนะครับบางทีเนี่ยมันล้าง buff ดีของศัตรูนะครับสำหรับตัวบอสนะอ่าบางตัวก็ ไม่รู้อะเหมือนเขาไม่ได้ทำให้มาสะท้อนนะอย่างบ้านแรกสุดเนี่ยอ่าโซน่าจะสะท้อนได้บ้านสองจะเป็นป๊อปปิ้นนะครับอ่าตัวโซน่านี่จะเป็น skill ยิงธนูไปข้างหน้านะครับป๊อปปิ้นจะเป็น skill จุ๊ปากนะครับส่วนอันนี้เป็นบ้านที่สามนะครับก็จะเป็นตัวปิโก้ อ่าที่จะสะท้อน damage ได้นะครับส่วนถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งสะท้อนไม่ได้ก็ต้องจัดทีม damage ตามปกติเลยครับ อ่า damage skill ชนะธาตุครับเนื่องจากว่าบอสเนี่ยมันมีธาตุแล้วนะครับ โอ้เนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยสะท้อนไปทีเดียวเนี่ยแล้วก็หายเงียบไปเลยนะ ต้องอยู่กับบอสด้วยนะครับนี่สะท้อนเข้ามาปุ๊บก็โดนปั๊บครับ สะท้อนปุ๊บก็หายเกลี้ยงเลยทีเดียว อ่าเราก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ มาดูทีมสะท้อนของ ไอ ดี หก กันนะครับว่าใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ใช้เป็นเตียวหุยนะครับบราวตัวตลกนี่ร่างแปดดาวธรรมดาอยู่เลยนะแล้วก็ฟิชชูครับอ่าคือฟิชชูเนี่ยถือว่าใช้ดีนะครับเพราะว่ามันสะท้อนนะครับอ่าทั้งทางกายแล้วก็ทางเวทนะครับมันก็จะสะท้อนหนักนิดนึงอ่าคือ buff สะท้อนเนี่ยมันจะมีอ่าแยกสะท้อนกันนะสะท้อนกายกับสะท้อนเวทนะครับบางตัวก็สะท้อนทั้งสองอย่างนะครับคือถ้าศัตรูยิงมาแบบไหนนะครับมันก็สะท้อนคืนเป็นค่านั้นนะ อ่าถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับก็มีความต่างเพราะว่า Ranger แต่ละสายนะครับอ่าคลิปวันนี้นะครับไปดูได้นะรีวิวนะครับตัวของเอ็ดเวิร์ดแสงนะครับ คือการหักล้างอ่ะมันจะเป็นค่าป้องกันใช่ไหมมันก็จะแยกเป็นการกายกับการเวทซึ่งการสะท้อนเนี่ยสมมุติว่าเราสะท้อนด้วยค่าเวทใช่ไหมแล้วเขามีค่าการเวทอยู่มันก็จะหักล้างได้นะครับอ่ามันจะมีค่าหักล้างอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะอ่าหักล้างค่าตีธรรมดานะตีธรรมดาตีธรรมดาแบบติดครินะครับ อ่ามันก็จะมีตัวเลขจากค่าเกียร์แล้วก็ค่าเดิมของโอ้โหอันนี้สะท้อนทีเดียวบึ้มเลยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับว่าเขาจะยิงมาโดนสะท้อนเนี่ยตอนไหนโดน buff สะท้อน อ่าทำไมถึงใช้ ranger ตัวเล็กๆเพราะว่าตัวรับ buff มันจะได้เยอะไงเออแรงสะท้อนมันจะได้ยิงเยอะมากขึ้นนะครับ ยิ่ง buff จากหลายๆตัวนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะ นี่ครับเนี่ยมันแป๊บเดียวจบเลยนะแล้วก็ได้ damage อย่างรุนแรงอ่ะเดี๋ยวไปดู ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี สุดท้ายกันนะครับว่า ไอ ดี เจ็ด เนี่ยใช้ตัวอะไรบ้างเออบางคนอาจจะแปลกใจอยู่กันนะ มาดูทีมสะท้อนของ ไอ ดี เจ็ด กันนะครับว่าผมใช้ตัวไหนบ้างอ่าดูทีมนะครับอันนี้ผมจะใช้สองทีมนะครับเนื่องจากว่าตัว buff สะท้อนมีแค่ฟิชชูนะครับแล้วมีสองตัวนะก็เลยเอาไว้ทีมละตัวนะครับประกอบกับตัวย่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจับเป็นยังไงบ้างอ่ะคืออย่างที่บอกนะครับว่าตัวฟิชชูเนี่ยอ่าเขาสะท้อนได้ค่อนข้างจะดีนะครับ อ่าแต่จังหวะก็ขึ้นอยู่กับบอสครับว่านะครับอ่าถ้าเกิดยิงมาตอนที่ buff พึบๆอย่างนี้นะครับทีเดียวครับบอกเลยนะครับขอแค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมันเข้ามาทุบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแตกหมดกองทัพเราเนี่ยแตกหมดนะครับคือมันจะคล้ายๆนี่ไงบอกแล้วไง เออกำลังตั้งท่าพายุมีดใช่ไหม เนี่ยแหละครับอ่า ก็มีคนสงสัยว่าทำไม ไอ ดี เจ็ด เนี่ยผมถึงตี guild raid นะครับได้หนักเหลือเกินนะครับทางที่ดูการจัดทีมเนี่ยไม่มีอะไรนะครับก็ดูเลยนะผมใช้สะท้อนแบบนี้เลยนะครับ อ่ายิ่งใช้ตัวเล็กๆรับ buff เยอะเท่าไหร่นะครับการสะท้อนก็จะยิ่งหนักมากคือมันอาจจะแบบว่าสะท้อนทีเดียวนะครับแตกได้เลยนะ อันนี้สะท้อนไปนิดเดียวนะครับเพราะว่าจังหวะยังไม่เข้ากันอันนี้สองทียังไม่ได้เหลืออีกทีนึงอีกทีนึงแตกแน่นอน อ่า นี่ครับเล่นง่ายๆครับไม่ต้องตัดตัวเยอะอะไรมากมายนะครับคือคิดว่าต่อให้มีบอสนะครับตัวใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะต้องมีสักหนึ่งตัวนะ ที่สะท้อนได้ตัวอีกหนึ่งตัวก็ อ่าอาจจะตีไปนิดนึงก็ได้ผมใช้วิธีแบบนี้นะตีไปนิดเดียวพอนะครับอ่ามีน้องๆบอกว่าทำไมผมไม่ได้รับรางวัลครบทั้งสองบ้านครับมันต้องตีนะในหนึ่งรอบสัปดาห์นะครับเราต้องตีทั้งสองบ้านนะถ้าสมมุติว่าบ้านไหนเราไม่ถนัดเนี่ยอาจจะไปตีแค่ทีเดียวก็ได้นะครับแล้วก็บ้านที่ถนัดเนี่ยก็เข้ามาตีเยอะๆหน่อยคือก็อาจจะเลือกบ้านสะท้อน damage ก็ได้นะนี่อย่างแบบนี้มันจะจบไวเลยนะครับคือ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นง่ายๆผมก็เลยเล่นแบบนี้นะอ่าไม่ต้องซีเรียสมากมายเพราะมันจะจบค่อนข้างจะไวนะครับ อ่าหลักการสะท้อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า Ranger ตัวที่เปิดได้ก็พวกตีหุยเทียบซุดนะครับปิจูบลาวตัวตลกนะครับอ่าตัวโคโลโบ Ranger ก็มีหลายตัวหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมตีแป๊บเดียวขึ้นมาเก้าดาบนะครับก็ ทำ damage ขึ้นมาอย่างรุนแรงแล้วคือสัปดาห์นี้ผมจะแบบไม่ใช่สัปดาห์นี้เนี่ยช่วงเวลานี้นะผมจะแบบว่าเวลาค่อนข้างจะน้อยนะครับอันนี้กราบขออภัยด้วยนะคือเวลาทำคลิปมันก็จะเป็นเวลาปกติแหละแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมจะมีงานอื่นๆค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่ารับรองนะครับมีข่าวสารมีอะไรเนี่ยก็จะมาอัปเดตนะครับซึ่งผมก็จะได้รับข้อมูลมานะโดยตรงนะครับอันไหนบอกได้ก็จะบอกอันไหนกระซิบได้ก็จะกระซิบนะครับอันไหนใบ้ได้ก็จะใบ้นะซึ่งก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่าเดือนหน้าโคโรโบเรนเจอร์ครับอ่าแต่ว่าไปปลายเดือนแล้วกันนะค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ลุ้นกลางเดือนนี้ก่อนนะครับว่าการอัปเดตจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่ามืดจะมาไหมอ่ามีมืดมีพิเศษอีกไหมมีโหมดอะไรเป็นพิเศษอันนี้รอติดตามแล้วกันนะเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีอะไรเข้ามารู้แค่ว่ามีนะครับอ่าแต่จะมีอะไรรอลุ้นนะเผื่อบางทีก็ทำไม่ทันบ้างนะครับเลื่อนไปบ้างยกเลิกไปบ้างเนี่ยบางทีผมก็เลยอาจจะไม่ได้รีบบอกเออเพราะว่าเดี๋ยวจะรู้สึกผิดหวังกันนะครับในหลายรอบเนี่ยเออบางทีบอกไปแล้วแบบเอ๊ยยังไม่มาหรือว่าเฮ้ยโคโรโบเรนเจอร์เก็บตัวเก็บ ruby ไว้แล้วแบบไม่ดีอย่างที่หวังเนี่ยบางคนก็ผิดหวังนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีนะเราจะได้เก็บต่อไปนะครับสำหรับคนที่สนใจแต่ Ranger ตัวเก่งๆเท่านั้นนะครับอ่ะส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าการจัดตัว buff สะท้อน damage ใน guild raid ครับจัดกันง่ายๆตามนี้เลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ